แม้ความชัดเจนในคดียุบพรรคก้าวไกลจะเกิดขึ้นก่อนค่ะในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ แต่ดูเหมือนว่าเวลานี้ค่ะทั้งกระแสเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายก กระแสนายกสำรองค่ะดังกระหึ่มขึ้นนะคะ ชนิดที่เรียกว่าไม่เกรงใจคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่ยังนั่งทำงานอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยซ้ำค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ค่ะ คดีที่กลุ่ม 40 สว ยื่นคำร้องให้วินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวหรือไม่ กรณีที่คุณเศรษฐาค่ะ แต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีค่ะ ทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณพิชิตขาดคุณสมบัติตลอดหลายวันที่ผ่านมานะคะ มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ มีการเชื่อมโยงค่ะถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนนายก มีการเตรียมนายกสำรองขึ้นค่ะ หากกรณีที่ผลคำวินิจฉัยนะคะ ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ออกมาในทางที่เป็นลบ และคุณเศรษฐาต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ ยิ่งเมื่อมีการผูกมีการเชื่อมโยงนะคะ กับเหตุการณ์ที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ค่ะไปออกรอบตีกอล์ฟกับคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็มีข่าวลือมาโดยตลอดค่ะ ว่าคุณอนุทินค่ะ อาจจะเป็นนายกคนใหม่ เป็นนายกสำรองขึ้นมาทำหน้าที่แทนค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองนะคะ ก็คือคุณอนุทินค่ะจะแบ่งรับแบ่งสู้มาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ถ่อมตัวนะคะว่าเขาเป็นเพียงพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นค่ะแต่สำหรับพรรคพลังประชารัฐเองนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวตีคู่ขี้กันมาไม่แพ้กันเลยค่ะ เนื่องจากนะคะมีสมาชิกพรรคในปีกที่สนับสนุนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ โดยปีกที่สนับสนุนนะคะ เชื่อว่าบิ๊กป้อมก็มีความพร้อมไม่น้อยไปกว่าใครค่ะทำให้นะคะมีทั้งชื่อของบิ๊กป้อมและชื่อของคุณอนุทินค่ะ ขึ้นมาเทียบฟอร์มกับคุณเศรษฐา ในจังหวะที่ตัวเขาเองกำลังเผชิญกับมรสุมรอบด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกร้องนะคะ ความเชื่อมั่น โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ รวมถึงนะคะ การที่ต้องรับมือกับกระแสคิดถึงลุงตู่ค่ะ ที่มีการเรียกร้องให้ลุงตู่กลับมากู้เศรษฐกิจ วันนี้นะคะ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ นายกเศรษฐาได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวตอนหนึ่งนะคะ เมื่อถูกถามว่าเขายังมั่นใจหรือไม่ว่าจะได้ไปต่อนะคะ โดยนายกบอกว่าก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าทุกอย่างที่เราส่งไปขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมแล้ว ผมไม่อยากจะก้าวล่วง พร้อมกันนี้ค่ะ คุณเศรษฐาก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้หวั่นไหวสำหรับกระแสเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกค่ะ วันนี้นะคะหลายคนค่ะก็อาจจะให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยเพื่อให้คุณเศรษฐาได้ไปต่อค่ะแต่ขณะเดียวกันนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตมีการจับดูท่าทีของคุณเศรษฐาค่ะว่าเขากำลังส่งสัญญาณสู้กลับนั่นคือการฮึดสู้เพื่อขออยู่ต่อค่ะเพราะการที่คุณเศรษฐาต้องเจอกับคดีถอดถอนครั้งนี้อย่าลืมว่าที่มาที่ไปก็มาจากการที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทยเป็นคนส่งคุณพิชิตชื่นบานให้คุณเศรษฐาต้องนำชื่อขึ้นเป็นรัฐมนตรีค่ะ